ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ ฉันฝันไปหรือเปล่า ฉันตายแล้วเหรอ เขาตายแล้วเหรอ โอ้ ขอบคุณพระเจ้าที่เขายังคงหายใจอยู่ เขาเป็นคนน่ารัก รอก่อนนี่มันแย่แล้วใช่ไหม รู้สึกเหมือนจริงเกินกว่าจะเป็นความฝัน และถ้ามันไม่ใช่ความฝันแล้วก็ เข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ใช้ได้ นี่คือเหตุผลที่คุณดูสารคดีอาชญากรรมทั้งหมดเหล่านี้ คิดคิดคิด ฉันต้องหารถโดยสารประจำทางหรือขนส่งมวลชนบางประเภท นี่ไม่ใช่ป้ายรถเมล์ นั่นคือการขนส่งจริงเหรอ และรถม้า ตกลง ดังนั้นฆาตกรต่อเนื่องคนนี้จึงร่ำรวยและบ้าระห่ำ ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน แต่ ฉันจะหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ในสักทาง
กำลังหาอาวุธ
ซ่อมเหรอ เพียงเพราะเขาน่ารักไม่ได้หมายความว่าฉันจะไว้ใจเขาได้ เขาน่าจะเป็นผู้ลักพาตัว นี่คือใคร ผีปีศาจเหรอ เดี๋ยวก่อน ฉันอาจใช้สิ่งนี้หลบหนีได้ ฉันแค่ต้อง พัดลม เป่าไฟ พัดลม คือเขาตื่นนอนแล้ว
คุณเทไวน์ลงบนมันหรือไม่
โอเค มันอยู่ในมือฆาตกร ฉันกำลังพยายามที่จะเอามันออก
นั่นไม่ฉลาดเลย
ใช่ โง่มาก
ให้ฉันดู มันเผาคุณทุกที่หรือเปล่า แนนเน็ต
เดี๋ยวนะ เขาเรียกฉันว่าอะไรนะ แนนเน็ตเหรอ ชื่อนั้นฟังดูคุ้นหูมาก ไม่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสบายดีนะ เออ คุณสบายดีไหม คุณดูดี ฉันหมายถึง เออ
นั่นเป็นอันตราย เราเพิ่งแต่งงานกันไม่ถึงเดือนและบ้านก็ไฟไหม้แล้ว ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่ลางบอกเหตุ
ผู้ชายคนนี้ดูไม่เหมือนฆาตกรต่อเนื่องเหรอ แต่จริงๆแล้วฆาตกรต่อเนื่องมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่ นอกจากนี้แต่งงานแล้วเหรอ เขาต้องการเลิกเป็นลอตเตอร์แล้ว แนนเน็ตอาจเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของเขา และฉันได้ยินชื่อเธอในข่าว
นี่คืออะไร
ไม่ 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 ฉันจะไปเดินเล่นอย่างรวดเร็วด้วยความตื่นเต้น คิดว่าฉันต้องเคลียร์หัว
รอก่อน นี่คือการติดต่อของคุณที่นี่ถูกต้องไหม
คืออะไร ฉันไม่ใช่แนนเน็ต เราไม่ได้แต่งงานกัน ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ ตาโรคจิต
โอ้ ดูเหมือนว่าจะเป็น ถึงไวเคานต์ไบรอน ฉันรอคอยการประชุมครั้งต่อไปของเรา ถ่อมตนลึกลงไปโดยความรักที่ต่อเนื่องของคุณและรูปลักษณ์ที่ดีที่ทำลายล้าง ลงชื่อแนนเน็ต โบมอนต์
ความรู้สึกนี้ ไม่นะ
ลอร์ดเฮสติงส์ที่รัก ฉันพยายามการสนทนาที่น่าดึงดูดใจและสัมผัสที่เย้ายวนใจของเราไปได้อย่างไร
น้ำเน่ามาก
ลงชื่อแนนเน็ต โบมอนต์ สนใจที่จะอธิบายไหม
ฉันจะ
ความหมายของสิ่งนี้คืออะไร ภรรยาที่รักของฉัน คุณมีกิจกรรมมากแค่ไหน
ไม่มี เพราะฉันไม่ใช่ภรรยาของคุณ ฟังดูเหมือนคำพูดสุดท้ายที่โด่งดัง อยู่ที่นั่นตัวเลขที่มากกว่าศูนย์และน้อยกว่าสิบที่ทำให้ฉันหลุดพ้นจากสิ่งนี้ ฉันเริ่มรวบรวมชิ้นส่วนเข้าด้วยกันหลังจากนั้น ใช้เวลาสองสัปดาห์ แต่ฉันตระหนักได้ว่าไม่มีใครเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หรือไม่ก็ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเป็น เพราะฉันตายไปแล้ว ฉันจำได้ว่ารถชน และฉันตระหนักได้ว่าฉันต้องตายแล้วยังไงก็ตาม แต่เห็นได้ชัดว่าโลกได้ตัดสินใจแล้วว่านรกส่วนตัวของฉันจะต้องติดอยู่ในร่างของแนนเน็ตโบมอนต์ ตัวละครข้างเคียงที่ฉันชอบน้อยที่สุดในนวนิยายที่ฉันชอบที่สุด ฉันต้องโกรธจักรวาลแน่ๆ ไม่ได้กลับชาติมาเกิดเป็นตัวละครหลักด้วยซ้ำ เพียงแค่ตัวละครด้านสุ่ม ด้วยทางเลือกชีวิตที่น่ากลัว พูดตามตรง ฉันมีเวลาไม่มากนัก เพื่ออ่านดังนั้นพล็อตเรื่องนี้ติดอยู่กับฉันจริงๆ นางเอกคือเจ้าหญิงอเมเลียแห่งเลกาเซีย เธอได้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากกษัตริย์ พี่ชายของเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน กษัตริย์ถูกวางยาพิษ เมื่อข่าวไปถึงเมืองการจราจรปะทุขึ้นตามท้องถนน ผู้คนรีบหันไปทางเหนือ ไปทางประเทศเพื่อนบ้านของเซลดัน เป็นที่รู้จักจากการกระทำสงครามที่หุนหันพลันแล่นและไร้ความปราณีในประวัติศาสตร์ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เซลดันจะทำลายสถิตสัญญาของพวกเขาด้วยมรดก พี่ชายของเธอจากไป แม่ของเธออยู่ในความเศร้าโศก และประชาชนของเธอเชื่อว่ากษัตริย์ของพวกเขาถูกประเทศคู่แข่งลอบสังหาร อเมเลียถูกปล่อยให้ต้องรับมือกับความไม่สงบที่เพิ่มขึ้นในประเทศของเธอเพียงลำพัง แต่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวทั้งหมด แม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขา เจ้าหญิงอเมเลียถูกบีบบังคับด้วยความรู้สึกที่ซ่อนเร้น พระองค์ทรงมีเพื่อนสมัยเด็กและทรงนำความสนใจด้านความรักมาเคียงข้าง ทูตในตำนานของเซลดัน ไอแช็คโบมอน ถูกต้อง แนนเน็ตโบมอน ฉันแต่งงานกับความรักของเธอ โดยพื้นฐานแล้วฉันเป็นคู่แข่งของเธอ เว็บโนเวลไม่ได้บอกเรามากนักเกี่ยวกับแนนเน็ต ฉันรู้ว่าบารอนแต่งงานกับเธอได้ไม่นานหลังจากการสวรรคตของกษัตริย์ เมื่อเห็นได้ชัดว่าอเมเลียจะขึ้นครองบัลลังก์ในไม่ช้า นวนิยายเรื่องนี้บอกเป็นนัยว่าไอแซ็คและอเมเลียต่างมีความรู้สึกต่อกันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แต่บารอนไม่มีทางเลือกจริงๆที่เขาจะต้องเดินหน้าต่อไป แม้แต่นักการทูตที่เคารพก็ไม่คู่ควรกับเจ้าหญิง แน่นอนว่าไม่ใช่คนที่จะต้องสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งหากเธอต้องไปทำสงคราม ถึงกระนั้นฉันก็ไม่คิดว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรกับแนนเน็ต มาเผชิญหน้ากับมันกันเถอะ ฉันแย่มาก มีทุกอย่างแต่ไม่เคยพอใจ ผู้เขียนไม่ได้ให้ นี่มีคุณภาพที่แลกได้จริงๆ ฉันจะบอกคุณว่า ฉันฝันร้ายกับคนรับใช้ ไร้สาระอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้ และนอกใจสามีของฉัน มีมากด้วย ยังไงก็ตาม นั่นคือเหตุผลที่ฉันใช้เวลาทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาซ่อนตัวอยู่ในสวน ห่างไกลจากทุกคน ตรงไปตรงมา สถานะของฉันในฐานะศัตรูเป็นปัญหาน้อยที่สุดของฉัน ดู ฉันรู้ว่าเรื่องนี้จบลงอย่างไร เจ้าหญิงพยายามที่จะรักษาสันติภาพระหว่างเลกาเซียและเซดัน เธอรักษานายพลของเธอเอง กองกำลังติดอาวุธของการตรวจสอบ และในท้ายที่สุดถึงกับต้องตกลงที่จะแต่งงานกับกษัตริย์เซดันผู้โหดร้าย ด้วยตัวของเธอเองเพื่อปกป้องป้องกันสงคราม แต่เขาทรยศเธอ ถึงอันตรายของอเมเลียสงครามก็ปะทุขึ้น และบารอนแห่งโบมอนต์และภรรยาของเขาคือคนแรกที่ถูกกองทัพเซลดันประหารชีวิต ใช่ นั่นคือฉัน พวกเขาถูกจับนำไปทูลกษัตริย์ และถูกตัดศีรษะ ถูกต้อง ถูกตัดศีรษะที่กลางห้องบัลลังก์ของพระองค์ โดยส่วนตัวแล้วฉันอยากจะก้มหน้า แต่ฉันคิดว่านั่นคืออันตรายของการเป็นภรรยาของทูตสวรรค์ ทางออกที่ดีที่สุดฉันคือการหลบหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนเกิดสงคราม พูดง่ายกว่าทำ ฉันเป็นผู้หญิงในประเทศยุคกลาง ดังนั้นฉันจึงไม่มีเงินทุนอิสระในนามของฉัน ถ้าฉันจัดการได้ การจากไปของฉันอาจจะเป็นผลดีกับทุกคน ฉันไม่คิดว่าจะมีใครที่นี่คิดถึงฉัน ตกลงยกเว้นอาจจะเป็นผู้ชายคนนี้ สตอกเกอร์ของฉัน ตอนนี้เขาต้องการอะไรอย่างจริงจัง คุณต้องการอะไร กุสตาฟ
ใช่ ที่รักของผม ผมต้องการคุณ